ละครเรื่องกระสือลำซิ่งตอนที่ ยี่สิบเอ็ด อินดี้โดนยิง เชียร์ปล่อยโฮ กลายร่างเป็นกระสือกัดคอแท็ก สัปดาห์นี้ดราม่าโหดแบบขั้นสุด สำหรับละครกระสือลำซิ่ง ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด เพราะนอกจากจะพาทุกคนย้อนชมเรื่องราวในอดีตกันแบบเต็มอิ่มแล้ว ยังได้เห็นเรื่องราวชีวิตของนางเอกเชียร์ฑิฆัมพร ถึงที่มาที่ไปของการเป็นกระสือ ซ้ำหนักเรื่องราวความรักระหว่างพระเอก อินดี้อินทัช ก็ยังไม่สมหวัง และที่พีคไปกว่านั้น ยังเห็นคนรักโดนหมอผีใจโหด อย่างแท็กภรัณยู ยิงต่อหน้าต่อตา เรียกว่าซีนนี้บอกเลยใครใจไม่แข็ง อาจจะต้องเสียน้ำตาให้กับซีนดราม่าซีนใหญ่ในวันนี้แน่นอน โดยเป็นฉากที่ประนอมโดนหมอเจจับมัดมาทำพิธี ในขณะเดียวกันเชิดคนรักของประนอมก็โผล่มาพยายามจะช่วย ประนอมตกใจมากและดีใจที่เชิดและคนรักของตนยังไม่ตาย หมอเจตได้ทำร้ายประนอม แทงด้วยมีดอาคมจนประนอมต้องกลายร่างเป็นกระสือ เชิดเห็นแบบนี้ก็ไม่ได้คิดหนี ยิ่งรักประนอมมากขึ้น กลับหาไม้มาทุบหัวหมอเจตจนสลบ ขณะที่เชิดจะพาประนอมในร่างกระสือหนี แต่หมอผีก็ดันฟื้น ลุกขึ้นมายิงเชิด จนนอนจมกองเลือด กระสือประนอมโกรธมาก กัดคอหมอผีอย่างโหดเหี้ยม สุดท้ายปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ชะตากรรมของเชิดกับประนอมจะเป็นอย่างไร จะดราม่าน้ำตานองแค่ไหน สามารถติดตามชมฉากนี้ได้ในละครกระสือลำซิ่ง วันอังคารที่ สาม พฤษภาคมนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรง ทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ